ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะต้องมาเล่าประสบการณ์หลังจากใช้งาน Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE หลังจากที่ผมมีโอกาสได้ลองใช้งานราวๆ สอง เดือนเต็มๆ กับรุ่นที่ผมคิดว่าปีนี้รุ่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ มีอะไรบ้างหลังจากใช้งานมาเล่าให้ฟังกับผมนายแฟม Let's go ช่วงราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังตัดสินใจจะซื้อเป็นเครื่องหลักแน่นอนอยู่แล้ว และหลายๆแบรนด์ก็เปิดตัวมาเยอะมาก แต่ว่ามันจะมีสักกี่รุ่นครับที่ว่าเน้นทุกอย่างรวมๆกัน แล้วคุณสามารถซื้อไปแค่เครื่องเดียวนะครับ เน้นจบครบทุกอย่างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสาย overall ตัวนี้เป็นหนึ่งทางเลือกที่ผมว่าน่าสนใจมากกับผมนายแฟมมาเล่าให้ฟังหน่อย สอง เดือนเต็มๆ หลังใช้งานตัวนี้ครับ อย่างแรกปีนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นโหเปิดมากันเยอะแยะมากมาย แล้วผมมีโอกาสได้จับ Samsung มาหลากหลายรุ่นตั้งแต่ A Series S Series นะครับยันมาถึงเรือกลางที่เราเข้าใจกันว่ามันยังไม่ข้ามความเป็นมือถือแบบรองเรือธงนะ แต่ในรอบนี้ครับผมกล้าพูดได้เลยว่า เอส ยี่สิบห้า FE ทำเหนือความคาดหมายมากหลังจากไปลองใช้งานมาสมกับคำที่เขาต้องการจะสื่อสารชัดเจนมากๆว่าเขาไม่ใช่มือถือเรือกลางเขาไม่ใช่มือถือรองเรือธงแต่เขาคือมือถือเรือธงรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าหลังจากที่ลองใช้งานมาจริงๆแล้วครับคำว่า S Series เนี่ยกับการเป็น เอส ยี่สิบห้า Series แต่แค่เสริมคำว่า FE เข้ามามันเหมือนคำว่า FE ตัวนี้มาทำให้ราคามันดูแบบจับต้องได้มากขึ้นนะครับ แต่คุณยังได้ experience หรือการใช้งานในลักษณะแบบ S Series ตัวท็อปท็อปหรือตัวเรือธงได้แทบไม่ต่างกันเลย และด้วยปลายปีแล้วด้วยครับ ช่วงนี้เนี่ย Samsung ก็จัดโปรโมชั่นมาให้คุณสามารถซื้อ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE เนี่ยทั้งเรื่องของ Samsung Finance Plus นะครับที่สามารถดาวน์เริ่มต้นแค่ ศูนย์ บาท และรวมไปถึงราคาครับที่เรียกได้ว่ารอบนี้จับต้องได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับแต่ยังไงก็ตามครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังในส่วนแรกกันก่อนนะครับคือหลังจากไปลองใช้งานมาเนี่ยผมก็มีโอกาสใช้งานในหลากหลายสถานการณ์ด้วยเช่นกัน ใช้งานเป็นเครื่องหลักใช้ถ่ายรูป แล้วก็ใช้เล่นเกม แล้วก็รวมไปถึงว่าอยู่กับเขามาสักพักนึงเนี่ยส่วนตัวเองเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยต่อเนื่องจากตอนที่เคยทำรีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับความรู้สึกที่ยังรู้สึกว่ามันเบาตลอดการใช้งานก็ยังเบาแบบนั้นอยู่จริงๆนะส่วนตัวรู้สึกว่าสีนี้นะครับคุมโทนแบบนี้เนี่ยผมว่าผมชอบมากคือดีไซน์ของ Samsung รอบนี้เนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นก่อนอย่างตัว เอส ยี่สิบสี่ FE นะครับตัวนั้นผมรู้สึกว่าดีไซน์โอเคนะแต่ว่ามันแอบจับถือไม่ค่อยถนัดมือสักเท่าไหร่ก็คือมีน้ำหนักนิดนึงนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยถนัดมือมากกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมที่เขาให้นะครับความเบาเนี่ยคุณจะไม่เจอกับตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่ผมมีในมือเนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับการใช้งานที่เราอยากจะหยิบจับสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งเนี่ยมาใช้งานถือถ่ายหรือเล่นเกมหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับเราก็อยากได้ความเบาเนาะแล้วก็ขอบจอเนี่ยมันบางได้ใจมากนะเพราะว่าทั้งแบบดูเสพสื่อเสพคอนเทนต์นะครับตลอดทั้งวันเนี่ยขอบจอมันต่างจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็รวมไปถึงความเรียบหรูทั้งหมดที่ลองสัมผัสมามันมีความพรีเมียมนะครับงานประกอบเนี่ยแน่นมากแต่มันมีความบางของตัวขอบตัวเครื่องทำออกมาได้ดีนะครับนี่ถ้าเราสังเกตนะครับความนูนของกล้องเนี่ยค่อนข้างบางมากๆ อีกหนึ่งจุดที่ชื่นชมมากๆเนี่ยด้านหน้าจออยู่แล้วครับด้วยความเป็น panel หกจุดเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับไถ feed ไถ โซเชียลมีเดียลื่นไหลมากนะครับ คือจอ Samsung เนี่ยมันจอสวยอยู่แล้วเนาะ จอเป็นแบบ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ ด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยสีมันมีความสดไม่หลอกตาด้วย เอาไว้แบบตัดต่อหรืออะไรต่างๆ แล้วเราอยากจะดูไฟล์นั้นให้มันดูแบบคมชัดจริง ๆ แล้วสีตรงๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ แต่ข้อสังเกต สอง จุดหลักๆเนี่ยผมเปิดหน้าต่างสีขาวแบบนี้ทุกคนก็จะเห็นขอบด้านข้างเนี่ยกับตัวขอบด้านบน มันจะไม่ค่อยสมมาตรกันสักเท่าไหร่อันนี้feedback กลับไปทาง Samsung เรียบร้อยผมว่ารุ่นหน้าผมว่าทำได้ดีขึ้นกว่านี้แน่ๆนะครับและอีกหนึ่งจุดเวลาไปใช้งานกลางแจ้งผมว่ามันก็ยังคงความคมชัดได้ดีมาก แต่มันอาจจะสู้แสงแดดได้ไม่สุดสักเท่าไหร่นะด้วยว่าค่าความสว่างมันไม่ได้สูงมากนะแต่ก็ถือว่าพอจะใช้งานได้ในระดับหนึ่งแล้วกันสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนที่ชื่นชมอีกหนึ่งส่วนเนี่ยคือเรื่องของลำโพงลำโพงรอบนี้ถือว่าดีขึ้นเป็นลำโพงคู่สตูดิโอครับย่านเสียงต่างๆ ความ balance ของเสียงเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีดูหนังฟังเพลงเสียงมีมิติมากๆครับคือเบสเนี่ยตอนแรกคิดว่ามันจะบางคือตอนใช้งานช่วงแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเราอาจจะติดนิสัยกับการใช้งานมือถือเครื่องอื่นมาแต่พอเราใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันดีนะและยิ่งแล้วเราเทียบกับรุ่นก่อนหรือผมใช้ตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra เองเนี่ยเสียงมันก็ดีในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยก็ถือว่าทำ experience มาได้พอๆกันกับตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra เลยนะดังนั้นน่าสนใจมากสำหรับเรื่องของลำโพงของตัวรุ่นนี้นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าควรค่าที่จะต้องพูดถึงสำหรับรุ่นนี้มากๆ คือเรื่องของกล้องนะครับ เพราะว่ารอบนี้ Samsung ทำเรื่องกล้องแล้วก็skin tone ออกมาได้ดีขึ้นมากๆเลยนะ ได้ทั้งเรื่องของความคมชัดนะครับที่ได้กล้อง main หลักมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล โดยรวมหลังจากมีโอกาสไปลองใช้งานมาครับ ถ้าเทียบกับตัว เอส ยี่สิบสี่ FE มาเป็น เอส ยี่สิบห้า FE อันนี้ชัดในแง่ของ skin tone นะครับ แต่ถ้าเทียบในเรื่องของตัวเลขสเปคมันอาจจะไม่ได้ดูแตกต่างกันมากเนอะแต่ก็นั่นแหละครับเราไม่สามารถดูได้แค่ตัวเลขสเปคอย่างเดียวขอแค่ภาพที่มันออกมามันออกมาดีอย่างที่เราต้องการจริงๆเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้มากที่สุด เราได้เห็นคอนเทนต์ TikToker หลายๆท่านเนี่ยมีโอกาสได้ลองใช้ เอส ยี่สิบห้า FE เนาะแล้วไปถ่ายแบบพื้นที่ที่มันแบบแสงสวยๆหน่อยอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกได้เลยครับว่าภาพที่มันออกมาเฮ้ยสีมันตรงมาก สีมันสวยมากนะครับคือมันมีความแบบผิวของคนที่มันออกมา มันมีความเปล่งประกาย มีความแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความ skin tone ที่ออกแนวอมชมพูจ๋าจนเกินไป หรือออกแนว dark จนเกินไป แต่โดยรวมเนี่ยสีผิวเนี่ยมันสวยมาก มีความตรงของภาพมากๆสไตล์แบบ S Series ตัว top ๆเลยนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยส่วนตัวผมเลยนะผมถ่ายภาพแบบโหมดปกติเยอะมากสำหรับรุ่นนี้แหละถ้าเป็นโหมด Portrait ตัวนี้ก็ถ่ายได้เป็นเลนส์คูณสามและหลังพอใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเทียบกับรุ่นก่อนเนี่ยทำได้ดีขึ้น ส่วนถ้าไปถ่ายภาพวิวอะครับผมรู้สึกว่าสีที่มันได้มันมีความตรงมากๆนะครับแล้วก็ถ่ายวิวสวยมาก รุ่นนี้ถ่ายภาพแบบทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยออกมาได้ดีมากนะครับไม่ได้มีความอมส้มจนเกินไป ไม่ได้เทามากจนเกินไป สีออกมาเป็น feel แบบสีตรงมาก แต่ว่าความสดนี้ก็ไม่ได้ดูสดจ๋าจนเกินไปค่อนข้างชอบครับส่วนตัวผมเองผมชอบนะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยมันถ่ายออกมาแล้ว แล้วเอาไปอัปโหลดมันได้คุณภาพที่ดีมากๆจริงๆ พอไปลง story IG เนี่ยมันก็ได้แบบนั้นเลย อาจจะมีข้อสังเกตเล็กๆ น้อยๆนะครับการถ่ายเลนส์ telephoto เนี่ยตัวนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น เพราะว่าให้มาแค่ แปด ล้านพิกเซลนะครับแต่ ultra wide ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผมเนี่ยมีความกว้างอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะเลือกถ่ายเป็นแบบโหมด สิบสอง ล้านพิกเซลซะเป็นส่วนใหญ่เนาะดังนั้น ถ้าทุกคนจะเลือกถ่ายเนี่ยผมจริงๆก็แนะนำแบบเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลก็จะได้คุณภาพที่ดีม มากๆ รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นกล้องหน้านะครับผมว่า skin tone รอบนี้มีความทั้งคมชัดมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนอย่างตัว เอส ยี่สิบสี่ FE ภาพที่ได้มันเลยรู้สึกว่ามันแบบสวยมากนะครับแล้วก็ skin tone ของ Samsung นะครับผมว่ากล้องหน้าก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ถ่ายกล้องหน้าออกมาได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ skin tone มันจะออกแบบตรงๆหน่อย ส่วนถ้าเป็นเรื่องของงานวิดีโอครับตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงครับแล้วก็ใช้ออกมาได้ดีด้วยกับการเป็น โฟร์ เค ครับและแน่นอนครับถ่ายอัพลงโซเชียลเนี่ยมีความลื่นไหลของการเป็นไฟล์จาก Samsung มากๆนะครับพอถ่ายจาก Samsung แล้วไปโพสต์เป็น Story IG เนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์ Android ในงบประมาณเดียวกันเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะมีความเสถียรโพสต์แล้วลื่นไหลมากกว่านะครับและความเป็น Samsung อะครับมันก็จะมี contrast ที่จัดกว่า แล้วก็สีจะมีความสดๆหน่อยมีความสดใสมากๆนะครับและต่อเนื่องด้วยเรื่องของกล้องก็จะเป็น Galaxy เอ ไอ ที่เอามาผนวกกับการ Generative Edit ลบสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะลบหรือเพิ่มเติมอะไรต่างๆ ขยายเฟรมต่างๆเนี่ยรอบนี้ เอ ไอ ของ Samsung ครับถูกอัปเกรดมาได้ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ One ยู ไอ ตัวใหม่ด้วย ก็จะได้ความใหม่กว่าได้ เอ ไอ ที่มาครบครันไม่ต่างจากตัวรุ่นพี่ เพราะหลังจากมีโอกาสให้ลองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะชอบใช้เป็นแบบลบคนลบวัตถุอยู่แล้ว เพราะ Samsung เนี่ยลบคนได้ดีมากรุ่นหนึ่งเลย ไม่ต้องซื้อแอปเพิ่มไม่ต้อง subscription รายเดือนเลย และเมื่อได้เทียบกับมือถืองบ สองหมื่น เท่าๆกันเนี่ยผมว่า Samsung เนี่ยถือว่าให้ เอ ไอ มาแบบครบเลยอ่ะส่วน performance ของตัว Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีมากรุ่นหนึ่งนะครับถ้าเราเล่นเกมสามัญประจำบ้านทั่วไปอย่าง อาร์ โอ วี พับจี อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจอของ Samsung มันสวยอยู่แล้ว เวลาเล่นเกมมันได้สีสันที่สดใสมากๆรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถ้าคุณเล่นเกมทั่วไปแบบเนี้ยจะเล่นได้แบบสบายแล้วคุณเล่นได้ต่อเนื่องเลยนะครับด้วยความว่ารุ่นนี้แรมมันอาจจะไม่ได้สูงมากเนาะถ้าคุณจะไปเน้นแบบเกมหนักมากเช่นพวก Genshin Impact หรือเกมที่กินทรัพยากรสูงๆหน่อยเนี่ยครับผมว่าอาจจะแนะนำขยับเป็นตัวอื่น หรือถ้าในงบประมาณเดียวกันก็จะเป็นตัว เอส ยี่สิบห้า ตัวธรรมดาก็ได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมว่ามันเล่นได้เหมือนกันจริงๆเล่นได้ดีด้วยนะครับแต่แค่แรมมันอาจจะแอบน้อยไปนิดนึงนะครับแต่โดยรวมเนี่ยกับการเป็น Exynos สองสี่ศูนย์ สิบ Core เนี่ยมันก็ถือว่าเปิดแอปหลายๆแอปได้ไม่ได้มีปัญหาเลย และยิ่งถ้าใครเคยใช้ตัว เอส ยี่สิบสี่ FE มาก่อนหน้านี้รอบนี้มีการอัปเกรดจากรุ่นเดิมนะครับมาได้แบตเตอรี่ที่มีความจุใหญ่ขึ้นเป็น สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยทำให้มันอึดขึ้นแล้วกัน fast charge ของเขา สี่สิบห้า วัตต์ก็ถือว่าให้มาเยอะมากครับอัปเกรดจากรุ่นก่อนจริงๆ อันนี้ถือว่าชื่นชมแล้วกันเพราะว่าจริงๆ แล้วหลังจากไปลองใช้งานมาเนี่ยใช้เป็นโซเชียลมีเดียถ่ายรูปดูคลิปดู Youtube ดู Netflix อะไรเงี้ยผมอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนมีเล่นเกมบ้างบางช่วงเวลาเนี่ยผมว่าทั้งวัน แต่ถ้าวันไหนอยากเล่นเกมหนักๆอะไรเงี้ยรุ่นนี้มันอาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้น ถ้าเล่นเกมต่อเนื่องแล้วมาดูเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยตัวนี้จะจัดการเรื่องอุณหภูมิได้ดีมากกับความเป็น Exynos เนาะแต่ต่อให้มือถือที่คุณกำลังเล็งๆ แล้วจะเทียบกันเนี่ยมันจะสเปคดีแค่ไหนนะกล้องจะเทพสุดๆ ขนาดไหน แบตเตอรี่จะอึดขนาดไหน แต่ความ Samsung ก็คือ Samsung ครับคุณจะได้warranty การอัปเดตยาวนานเจ็ดบวกเจ็ด ปีแบบจัดเต็มมากๆครับคุณจะได้feeling เหมือนคุณกำลังซื้อตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra เพราะคุณจะได้warranty การอัปเดตยาวนานไม่ต่างกันเลย และแถมคุณยังได้ Galaxy เอ ไอ มาครบถ้วนไม่ต่างกันกล้องที่เรียกได้ว่าผมว่านะ skin tone มันมีความแอบสวยกว่าตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra ด้วย ก็แทบจะไม่มีรุ่นไหนที่ ในงบประมาณนี้ที่ Samsung จะให้มาขนาดนี้อยู่แล้วนะครับคือถ้าจะมีอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าพอจะเทียบได้คือ เอส ยี่สิบห้า นะแต่ผมว่าตัวนั้นมันตัวเล็กไปนิดนึงแล้วก็แบตเตอรี่มันน้อยไปหน่อยชิปอาจจะแรงกว่าก็จริงแต่ตัวนี้โดยภาพรวมมันสมเหตุสมผลครับมันเน้นความ overall มากๆรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับและด้วย Samsung Finance Plus ครับที่สามารถดาวน์เริ่มต้นแค่ศูนย์บาทไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็ผ่อนได้นะรวมไปถึงลูกค้าสามารถไปสอบถามที่หน้าร้านก็ถือว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคาในช่วงปลายปีแบบนี้ที่กำลังจะหาซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่สักเครื่องหนึ่งนะครับหรือบางคนที่อาจจะซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่นะไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็ผ่อนได้แค่ใช้บัตรประชาชนและถ้าให้สรุปหลังจากใช้งาน Galaxy เอส ยี่สิบห้า FE เหมาะกับใครเนี่ยก็ตอบกันตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับใครที่มี Samsung รุ่นก่อนอย่างตัว เอ ห้าสาม เอ ห้าสี่ นะครับหรือบางคนมี เอ ห้าห้า หรือถ้าเป็น เอส ยี่สิบสาม FE หรือแม้กระทั่ง เอส ยี่สิบสี่ FE นะผมว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเป็นหนึ่งในรุ่นที่ควรค่าแก่การอัปเกรดในงบที่จำกัดประมาณหนึ่งนะครับตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยเช่นกันครับและสำหรับคนที่คิดว่าจะซื้อสมาร์ทโฟนเรือธงแต่อยู่ในราคา mid range ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ไม่ต่างกันเลยแล้วได้ความ overall กล้องก็เรียกได้ว่าดีเลยนะครับงานวิดีโอก็ถือว่าตอบโจทย์ในงบประมาณนี้ถ้านอกเหนือจากฝั่งของ iPhone เนี่ย Samsung เป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายวิดีโอได้เสถียรมากๆรุ่นหนึ่งในงบประมาณนี้เลยครับไม่มีใครเถียงแน่นอนอันนี้กล้าพูดได้เลยแล้วคุณเป็น content creator หรือบางทีอาจจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงแบบแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของตัวเองตัวนี้ตอบโจทย์มากและด้วยราคา range ประมาณนี้ที่ก็หาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์หรือถ้าใครจะผ่อนจาก Samsung Finance Plus เนี่ยผมว่าก็ถือว่าดีมากๆในราคา range นี้นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เลยเกิดเป็นคลิปวิดีโอนี้แหละนะครับที่รู้สึกว่าอยากมาเล่าให้ฟังหลังจากไปลองใช้งานตัวนี้มาจริงๆนะครับสองเดือนเต็มๆถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับในงบนี้และในปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับใครที่คิดว่ากำลังเล็งจะซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับแต่ถ้าใครที่มีคำถามแต่ก็ยังเล็งรุ่นนี้ไว้อยู่นะครับก็สอบถามผมเพิ่มเติมที่ยังไม่ได้เล่าในคลิปวิดีโอนี้จริงๆเนี่ยทำรีวิวไว้ก่อนหน้าครับเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอรีวิวเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันเพราะมีรายละเอียดสเปคมีรายละเอียดการเล่นเกมอย่างชัดเจนนะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้กับผมนายแฟ้มเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆถัดไปของ ZZT I ZIXZESTER เจอคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับสวัสดีครับ